หลังจากบอกลาสปัน พวกเราก็จะไปอยู่บ้านเวร ไปนอนนากันค่ะ ใครพร้อมแล้วที่จะไปนอนนาตามมาเลยนะคะ วันนี้พวกเราเริ่มทริปกันที่นาขั้นบันไดบ้านเวร ออกเดินทางด้วยสองล้อคู่ใจ ปลายทางคือนาขั้นบันไดบ้านเวรค่ะ บ้านเวรห่างจากสปันประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ คืนนี้พวกเราจะก่อกองไฟนอนกระท่อมกลางนาค่ะ ถ้าใครสนใจบรรยากาศกระท่อมกลางนาก่อกองไฟ และกินหมูกระทะหอมท้องทุ่งนา อย่าลืมตามพวกเราไปที่นาขั้นบันไดบ้านเวรนะคะ หลังจากทานอาหารเช้าที่หมู่บ้านสปันเสร็จเรียบร้อยพวกเราก็เช็คเอาท์นะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็ออกเดินทางพร้อมกับสองล้อคู่ใจแบบชิลๆไปตามถนนสองข้างทางคดเคี้ยวที่สวยงามค่ะ เป้าหมายวันนี้ของพวกเราไม่ได้ไกลจากบ้านสปันนะคะ นั่นก็คือบ้านเวนค่ะ อยู่ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ตรงบ้านเวนเราสามารถขึ้นไปยังดอยเปียงซ้อ บ้านเปียงซ้อได้อีกนะคะ เป็นเส้นทางขึ้นเปียงซ้อค่ะ ตามมานะคะ พวกเราจะพาขับสองล้อชิวๆเพื่อไปยังบ้านเวนค่ะ ในที่สุดสองล้อคู่ใจก็พาพวกเรามาถึงบ้านเวนนะคะ ที่พักของพวกเราในค่ำคืนนี้อยู่กลางทุ่งนานะคะ เป็นกระท่อมน้อยกลางทุ่งนาที่พวกเราได้ติดต่อจองไว้ นั่นก็คือนาห้างวิวบ้านเวนนะคะ เจ้าของใจดีมากเลยค่ะ ใครสนใจอย่าลืมตามมานะคะ พวกเรามาช่วงกลางเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งเป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่อย่างนั้นเราก็คงจะเห็นท้องทุ่งนาสีเหลืองอร่ามนะคะ แต่ก็ยังมีความสวยงามเหมือนเดิมค่ะ บอกได้เลยว่าน่านเราสามารถเที่ยวได้ทุกฤดูกาล ในทุกฤดูกาลจะมีเสน่ห์ในตัวของมันค่ะ นี่คือที่พักในค่ำคืนนี้ของพวกเรานะคะ บอกได้เลยว่าฟินฟินอินดี้มากค่ะ พอตะวันลับขอบฟ้านะคะ เสียงนกกาจิ้งหรีดเสียงไก่ แข่งกันร้องระงม โชว์อวดเสียงแจ้วแจ้วให้เราได้ชื่นชม ลองหลับตาลงนึกถึงภาพเราในเยาว์วัยนะคะ ทุกคนที่เรานอนนากระท่อมกลางนาเมื่อตอนเด็กๆ ใครที่เกิดเป็นเด็กชนบทก็คงจะได้รับฟิลบรรยากาศแบบนี้นะคะ เราหวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจสายนอนนาสายอินดี้นะคะ สายลมยามเย็นพัดเบาๆ หมอกลอยเหนือทุ่งนา ยามเย็นเราก็ก่อกองไฟนะทุกคน อุ่นใจอยู่กลางนา แล้วก็ปิ้งย่างหมูกระทะกินกันรสชาติแบบบ้านๆ แล้วคืนนี้เราจะนอนในกระท่อมน้อยกลางนา ฟังเสียงธรรมชาติให้เต็มปอดไปเลยล่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ Good morning everyone สวัสดียามเช้ากับหมอกสวยๆ และกาแฟอุ่นๆ ค่ะ นึกว่าตัวเองอยู่ในบรรยากาศเทพนิยาย เทพนิยายที่มีพระเอกและนางเอกอยู่กลางทุ่งนาค่ะ เช้านี้เจ้าของรีสอร์ทใจดีน่ารักนะคะ ก็จัดชุดอาหารเช้าให้เราแบบจุกๆเลยล่ะค่ะ มีทั้งข้าวต้มไข่ลวกกาแฟ พวกขนมปังไส้กรอกและผลไม้นะคะ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเป้าหมายพวกเราต่อไปก็คือขึ้นไปดอยเปียงซ้อนะคะ ชอบใช่ไหมล่ะคลิปนี้ ถ้าชอบตามมานะ ถนนสายเล็กพาเราสูงขึ้นเรื่อยๆ แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ขึ้นยอดดอยเปียงซ้อ ใจเราก็ค่อยๆเบาลง เหมือนความคิดหนักๆถูกทิ้งไว้ข้างล่างเลยล่ะทุกคน ลานกลางเต็นท์ภูยอดน่านเปียงซ้อนะจ๊ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่มากๆเลย วิวสวยอลังการขึ้นมาแล้ว ไม่เสียเหนื่อยเลยนะคะ สำหรับสาย biker ที่กางเต็นท์ถือว่าตรงนี้คือสุดยอดเป็นลานกางเต็นท์ที่แนบชิดยอดดอยแล้วก็แตะเมฆเลยล่ะค่ะ เห็นไหม ลานกางเต็นท์ใหญ่มาก ก่อนทางเข้ามาจะมีเบอร์โทรนะทุกคน เบอร์โทรหาเจ้าของเขา อ่า แล้วเขาจะมาเอา อ่า กุญแจเข้าห้องน้ำ ตรงนั้นคือห้องน้ำนะคะ กุญแจเข้าห้องน้ำและอาบน้ำให้เรานะคะ หรือมาเปิดให้ค่ะ นะ สะดวกสบายอยู่นะ สาย biker นี่เราชอบอยู่นะ มัน มันอะไรชิลๆแล้วได้แนบชิดธรรมชาติมากกว่าสายนอนรีสอร์ทโรงแรมอยู่นะ เราคิดว่านี่ นอนคุณนอนได้หมดเลยนะ เลือกเอาเลยนะ เนี่ย คุณจะเอาตรงไหนนี่เลือกเอาเลย ฟินมากเลยค่ะนี่ กลางคืนนี่ โอ้โห แตะขอบฟ้าเลยล่ะ อืมยิ่งสูงยิ่งสวยนี่มันจริงๆเลยนะ ทางขึ้นเริ่มต้นประมาณสองกิโลนี่จะยากหน่อยนะคะ เพราะเป็นทางลูกรัง แต่ว่าหลังจากหลุดทางลูกรังมาแล้วนี่จะเป็นทางลาดยางสบายมากเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์เราใช้รุ่นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าธรรมดาก็ขึ้นได้นะคะ ก็ขึ้นได้ แต่ก็ให้ระวังเรื่อง ระบบรถนะคะ อขอแนะนำให้เราเช็คสภาพรถก่อนขึ้นมาจะดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรก ผ้าเบรก น้ำมันเครื่อง น้ำมันรถ หรือสภาพรถต่างๆนะคะ ขอให้เราเช็คก่อนขึ้นมานะคะ บางทีร้านที่เขา บริการปล่อยรถเช่า อย่างกรณีพวกเราเช่ามาเองนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตรวจสอบให้เรา แต่ทางที่ดีหลังจากที่เราทำการเช่าจากเขาเสร็จ ถ้าเรามีเวลาก็ให้เราแวะเข้า ร้าน มอเตอร์ไซค์นะคะ เช็คระบบนู่นนี่นั่นพื้นฐานก่อนขึ้นมานะคะ จากตัวเมืองน่านค่ะ
ของสวยของงามทางไปก็จะลำบากหน่อยเหมือนกับเรา เป็นเส้นทางสู่สวรรค์ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ คนไม่ค่อยเที่ยว
ระหว่างทางมีทั้งความสนุกและความผจญภัย สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะทุกคน ไร่กาแฟสลับกับไร่ข้าวโพด เรียงตัวไปตามไหล่เขาอย่างสวยงาม จากยอดดอยเปียงซ้อ
อืม
พวกเราขับรถไหลลงมาเรื่อยๆ เส้นทางพาเรามาถึงอำเภอบ่อเกลือ และแล้วยินดีต้อนรับสู่บ่อเกลือโบราณ แปดร้อย ปี
นี่คือบรรยากาศ
พื้นที่เล็กๆที่ซ่อนภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ของชุมชนเอาไว้
บ้านบ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือนะจ๊ะ
ที่นี่มีการทำเกลือสินเธาว์นะทุกคน ด้วยวิธีดั้งเดิมจากบ่อเกลือโบราณที่มีอายุกว่าแปดร้อย
นี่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 พ่อค้าใจดี อ่าขอบคุณค่ะ
ปีเชียวล่ะ
แม่ค้าหน้าใสปิ้งเลยใช้สบู่นี้แน่ๆเลย เดี๋ยวไปลองใช้ดู
ทุกขั้นตอนการทำเกลือของที่นี่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เหมือนเรื่องราวของคนรุ่นก่อนที่ยังถูกส่งต่อมาจนถึงทุกวันนี้ รอบๆบ่อเกลือมีสินค้าชุมชนเรียงราย ของใช้ของฝากที่เกิดจากเกลือและสองมือของคนในพื้นที่เชียวล่ะ การได้มาเที่ยวจังหวัดน่าน อำเภอบ่อเกลือในครั้งนี้นะคะ บอกได้เลยว่าได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความรู้ได้ทั้งการผ่อนคลายค่ะ มีโอกาสต้องกลับมาอีกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ได้เวลากลับที่พักที่บ้านเวรอีกแล้วค่ะ
หมอกค่ะทุกคนแต่ต้องตื่นเช้าๆนะคะ ว้าว ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งโอโซนที่ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ แถวสปัน
หลังจากชมบ่อเกลือโบราณเสร็จ พวกเราขับรถกลับมาที่พักบ้านเวรอีกครั้ง เพื่อพักผ่อนในคืนสุดท้ายของทริปนี้ ที่พักคืนนี้คือบ้านเวนเจียงดอย ที่พักไล่ระดับตามไหล่เขา
ใครๆก็อยากมา
ตั้งอยู่บนเนินเขา มองเห็นวิวบ้านเวนได้รอบทิศทาง เหมือนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกำลังนอนพักอยู่ตรงหน้าเรา
ถ้าตรงไปเส้นนี้จะไปอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ วันนี้เราจะกลับทางบ่อเกลือแล้วก็ยิงไปสันติสุขค่ะทุกคน
ยามเย็นหมอกค่อยๆลอยเข้ามา อากาศเย็นลงอย่างช้าๆ ทำให้เราอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้นานกว่านี้อีกนิด เช้าวันใหม่มาพร้อมกับหมอกบางและชุดอาหารเช้าของคนพื้นที่ ข้าวต้มร้อนๆ ไข่ลวก ไส้กรอกและผลไม้ตามฤดูกาล เรียบง่ายมากค่ะ แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ บอกเลยว่ามัดใจนักท่องเที่ยวได้ดีจริงๆค่ะ พวกเราช่วยกันดริฟกาแฟนะคะ อย่างลุ้นเลยล่ะค่ะว่าจะสำเร็จไหม พวกเรานั่งจิบกาแฟมองทะเลหมอกที่ค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ปล่อยใจให้ลอยไปกับวิวตรงหน้า ก่อนจะถึงเวลาต้องบอกลาบ้านเวน พร้อมกับเก็บความสงบนี้ กลับไปไว้ในความทรงจำ พวกเราออกเดินทางต่อ จุดหมายคือเมืองน่าน ใช้เส้นทางอำเภอบ่อเกลือ อำเภอสันติสุข ถนนสายเล็กที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่งดงาม นั่นก็คือจุดแรกที่เราผ่านก็คือถนนโค้งพับผ้า เพราะมีความโค้งคล้ายๆผ้าที่พับไว้ จากนั้นถัดกันไปก็คือถนนเลขสาม เพราะตัวถนนมีลักษณะคล้ายๆเลขสาม จุดนี้คือโค้ง I love you ถนนสายมหัศจรรย์ที่ใครผ่านก็ต้องจอดเก็บภาพ เก็บความทรงจำไว้เป็นสตอรี่ของการเดินทางในที่สุดพวกเราก็มาถึงน่าน ที่พักคืนนี้คือเฮือนพักใจน่าน ที่พักเงียบสงบอบอุ่นเจ้าของน่ารักใส่ใจ เป็นกันเองเหมือนมานอนบ้านญาติ ถ้ามีโอกาสเราคงได้กลับมาอีกแน่นอนค่ะ พวกเรากลับถึงน่านเป็นเวลาบ่ายนิดๆนะคะ ก็มีเวลาเที่ยวชมเมืองน่านอีกครึ่งวัน พวกเราก็ไปเที่ยวชมวัดภูมินทร์วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน และซุ้มลีลาวดีที่สวยงามขึ้นชื่อนะคะ ก่อนที่พวกเราจะบอกลาจังหวัดน่าน ทริปน่านเนิบเนิบมีโอกาสจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะไปอย่าลืมตามพวกเราไปลาวนะคะ
ทริปต่อไป ถึงด่านเชียงของจังหวัดเชียงรายแล้วจ้าเพื่อจะเข้าลาว สบายดี